สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ ฝนหยุดสองวันแล้วครับแม่แม่ครับฝนหยุดสองวันแล้วนะครับ บรรยากาศดีมากครับอากาศเปลี่ยนครับแม่แม่ อากาศเปลี่ยนแล้วนะครับแม่แม่ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ แม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับอากาศ เปลี่ยนมากเลยฮะ ผมว่าน่าจะเริ่มเข้าหน้าหนาวเต็มตัวแล้วฮะ <coughs> พาสองสาวมากินใบไม้นะครับ วันนี้คุณหมอก็มาดูตาให้น้องนาตยาแล้วครับ ขอบคุณคุณหมอนะครับ สงสัยจะโดนกิ่งไม้ครับ สงสัยจะดึงใบไม้แล้วกิ่งไม้ไปโดนตาตัวเองนะครับ นี่ครับ ยุบแล้วนะฮะเมื่อเช้านี้บวมปูดเลยฮะ ไปไหนลูก ไปดึงต้นไม้เขานะ มามามาถอยมาลูก แล้วกินกับพี่บาทไป หายแล้วครับแม่แม่ครับ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี นะครับที่เป็นห่วงเป็นใยน้องนาตยานะครับ <coughs> ผ่อนคลายครับแม่แม่ครับ ใบ ใบข่อยครับใบข่อยนะฮะ กำลังเขียวเลยฮะ กำลังสวยเลยครับ ช่วงแดดร่มลมตกครับแม่แม่ครับแดดร่มลมตกแล้วนะครับ พี่วาดนะครับพี่วาดก็ทำเล็บนะครับ วันนี้ครับคุณหมอทำเล็บให้นะฮะ เล็บพี่วาดแตกนะฮะ ก็แตกตั้งแต่มาอยู่ด้วยนะครับ นี่ครับ คุณหมอก็ทำเล็บให้นะฮะ ทำเล็บให้นะฮะ มีอยู่สองเล็บนะฮะ แล้วคุณหมอก็ให้ยาไว้นะครับ เหมือนคนคล้ายๆจะเป็นเล็บขบประมาณนี้นะฮะ อู้ พี่วาดพี่วาด อย่าหักลงมาเด้อลูก ขอบคุณคุณหมอนะครับ ที่มาดูแลสองสาวให้วันนี้นะครับ <coughs> ให้ยาไว้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับผม โอ้ยวาสนา บอกเอาได้ลูก <coughs> โอ้สิหักมาเลยตี แน่แน่พอแล้ว พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว เพิ่นสิให้ให้ <laughs> นาตยาก็มายืนเล่นตรงนี้ นาตยาจะไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะครับเวลาเดินออกมาครับส่วนมากจะชอบเล่นมากกว่าครับ คือว่านาตยาจะเป็นช้างที่เคี้ยวอาหารช้าครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูพี่วาดก่อนครับพี่วาดจะหักกิ่งไม้ให้เขาแล้ว นั่นไง เหยียบเลยฮะ ความฉลาดของช้างนะครับดูครับเหยียบไว้ครับ เหยียบไว้เพื่อจะกินใบอ่อนข้างบนนะฮะ เออเออ ไม่ใช่แล้วครับจะหักครับจะหักนะครับ แม่ผมก็นึกว่าจะกินข้างบนนะฮะที่ไหนได้จะหักลงมาเลยฮะ โอ้โห นี่ครับฟันพี่วาดดีมากๆเลยฮะ เป็นช้างที่ฟันแข็งแรงมากเลยครับขนาดอายุเยอะแล้วนะฮะ สี่สิบปีครับที่วาดนะฮะอายุสี่สิบปีครับ นั่นไง ถอยเลย ดูครับ <laughs> เคี้ยวนะครับโอ้ ถอยลูกถอยนาตยา พาสองสาวออกกำลังกายครับแม่แม่ครับ ช่วงนี้ก็จะได้เดินบ่อยหน่อยครับเพราะว่าฝนเริ่มหยุดแล้วครับ ฝนเริ่มหยุดไม่แฉะนะครับ ถ้าแฉะมากๆก็จะเดินยากนะครับเดินยากเพราะว่า อ่าเล็บพี่วาสนาก็ แตกนะครับแตกแล้วก็ดินเข้าไปอัดอัดนะครับ ตอนนี้คือ อยากให้แม่ๆดูนะครับ นี่ครับที่คุณหมอทำให้นะฮะ เจอเนื้อดีแล้วฮะถอย นาตยาถอยลูกถอยถอยอุ้ยเดี๋ยวเหยียบเล็กลูกถอยไป ไปถอย ไป ถอยเร็ว ถอยเร็ว <coughs> มีเศษมีเศษเหล็กนะฮะ เดี๋ยวโดนเหยียบมันจะเจ็บเท้าอีกนะครับ ถอยลูกถอย ไปถอยไป นาตยาถอยเร็ว ไปถอย มาลูกมามามาถอยมาเร็ว เออกินใบคอยนะลูก นี่ก็ จะได้ถึงเวลาแต่งให้แล้วนะฮะ เพราะว่านาตยาเริ่มจะเหยียบแล้วครับ <laughs> โอ้ยท่ายืนชิวอีหลีครับแม่ๆครับ ชิวเกินนะฮะ ใบข่อยนี้ก็เป็นยาเหมือนกันนะครับแม่ๆครับ เป็นยาช้างที่ดีเหมือนกันนะครับใบไม้กิ่งไม้ทุกชนิดนะครับ <coughs> ก็ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่ เป็นห่วงสุขภาพน้องนาตยาพี่วาสนานะครับ วันนี้คุณหมอก็มาดู ให้แล้วนะครับ ให้ยาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แม่ๆครับ ขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านนะครับที่ คอยให้กำลังใจนะครับ ครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจจากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับ ก็ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ ช่วงนี้อากาศเริ่มเปลี่ยนแล้วครับแม่ๆครับดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ สุขีมันเสมอมันเครือไม่ครับแม่ๆความเจ็บจะได้ความไข่ยามีนะครับเด้อ